สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ที่ร้านกาแฟของเรานะคะ มีกิจกรรมค่ะ เพียงแค่ลูกค้าตอบคำถามง่ายๆนะคะ ตอบคำถามถูกได้รับกาแฟไปเลยค่ะ ลูกค้าสนใจอยากเล่นไหมคะ
สนใจครับ
ได้เลยค่ะงั้นไปที่คำถามแรกเลยนะคะ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่คะ
เล่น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 
เท่ากับ2ครับ
ว้าวถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นคำถามของคุณลูกค้านะคะคำถามมีอยู่ว่าเทือกเขาที่สูงที่สุดในดาวอังคารชื่อว่าเทือกเขาอะไรคะ
นะ คำถามอะไรวะนะเออ
หมดเวลาค่ะโหน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ งั้นไปที่คำถามต่อไปดีกว่าค่ะ คำถามต่อไปของคุณลูกค้านะคะ ถามว่า สุนัขเป็นสัตว์ออกลูกเป็นตัว หรือออกลูกเป็นไข่คะ
เป็นตัวครับ
อุ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ รู้ได้ยังไงคะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ต่อไปเป็นคำถามของคุณลูกค้าค่ะ ถามว่ากรุงเทพมหานครมีประชากรทั้งหมดกี่คนและชื่ออะไรบ้างคะ
เออ
หมดเวลาค่ะแหมเสียดายจังเลย งั้นเดี๋ยวรอคำถามต่อไปแล้วกันนะคะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะของคุณลูกค้าค่ะ ถามว่ารสชาติของน้ำปลา มีรสชาติอะไร คิดดีๆนะคะ
หวานครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหวานได้ไงมันเค็ม
เป็นน้ำปลาหนึ่งหยดที่อยู่ในโหลน้ำผึ้งค่ะเลยมีรสชาติหวานถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> เก่งมากๆเลยนะคะ
ให้ถูกให้ได้
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายของคุณลูกค้านะคะ ถามว่า หาดทรายบางแสนมีจำนวนเม็ดทรายทั้งหมดกี่เม็ดคะ หมดเวลาอีกแล้วค่ะ วันนี้ผู้ชนะได้รับกาแฟฟรีเป็นลูกค้าท่านนี้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ